เห็นกันหรือยัง แพทหลุดโป๊ะ เปิดหน้าแฟนใหม่อายุห่างกัน สิบสี่ ปี โสดไม่ทันไร ยอมรับว่าหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง สำหรับหม้ายสาวสุดสตรองอย่างแพทณปภา ที่ตอนนี้กำลังคุยหนุ่มรุ่นน้องคนหนึ่งที่อายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี ฝ่ายชายเป็นคนนอกวงการ และเป็นคนเข้ามาจีบก่อน ตอนนี้อยู่ในช่วงพูดคุยกัน ยังต้องดูพฤติกรรมกันต่อไป ล่าสุดแพทได้เปิดใจในรายการตกมันบันเทิง อัปเดตความรักกับหนุ่มรุ่นน้องนอกวงการ ที่ก่อนหน้านี้ช่วงเขาดาวที่ผ่านมา เจ้าตัวได้หลุดโป๊ะ โพสต์ภาพเผยโฉมหน้าฝ่ายชายแบบเต็มๆ แพทเผยว่า เดือนหน้าก็จะครบหนึ่งปีที่คุยกัน ฝ่ายชายทำให้เรารู้สึกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ เขาอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่ เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย และไม่เคยเรียกร้องอะไร และภาพจริงๆวันนั้นไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัว แค่ดันโป๊ะตรงที่ลงรูปในช่วงไปเขาดาว และความรักครั้งนี้แฮปปี้มาก เพราะฝ่ายชายคอยซัพพอร์ตอยู่เบื้องหลังการทำงานให้โดยตลอด